ตอนนี้ช่อง Mouth Min ก็ได้มี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ โดยพี่ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้รายละเอียดคลิปทุกคลิปแล้ว ย้ำนะคะ เพจจริงต้องกดที่ลิงก์ใต้คลิปเท่านั้น กดเข้าไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม เปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นรายการโปรด แล้วกดอัปเดตด้วยล่ะ จะได้เห็นโพสต์ของพี่มินก่อนใคร ในอนาคตพี่มินจะจัดกิจกรรมมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน และตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถส่งแฟนอาร์ตมาให้พี่มินได้แล้วนะ ใช้คำสุภาพกันด้วยล่ะ แล้วเจอกัน ก่อนที่จะไปชมคลิปกันเนี่ย พี่มินมีเรื่องอยากจะบอกกับน้องๆทุกคนค่ะ จากที่ทุกคนทราบกันดี พี่มินเนี่ยพยายามมาสุ่มกางเกง จากชุดนักดับเพลิงอันนี้เพื่อไปเป็นกางเกงของนารูโตะ แต่พี่เนี่ยมาสุ่มครั้งแล้วครั้งเล่าสุ่มมาหลายเดือนมากๆเลย เสียเงินไปทั้งหมด สองพัน บาทแล้ว ย้ำนะคะไม่ใช่ สองพัน เพชร มันคือ สองพัน บาท แต่กางเกงอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มินน่ะจะแต่งตัวให้เหมือนนารูโตะมากที่สุดแล้วกัน ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องๆคงไม่ได้ดูคลิปนารูโตะไปอีกนานแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจกับเงินที่พี่เสียไปสำหรับการทำภารกิจครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อ สิบสอง ปีก่อน มีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางออกมาโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะ ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก กลุ่มนินจาช่วยกันต่อสู้ แต่ก็ไม่อาจทำอะไรกับปีศาจตนนี้ได้เลย โฮคาเงะรุ่นที่สี่ มินาโตะ ผู้นำแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ จึงได้เสียสละชีวิตของตนเองเพื่อสะกดร่างจิ้งจอกเก้าหาง แล้วผนึกไว้ที่ตัวลูกชายของเขาซึ่งยังเป็นทารก เด็กชายคนนั้นก็คือผมเองผมชื่ออุซึมากิ นารูโตะ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมเป็นเด็กกำพร้า และอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด คนในหมู่บ้านกลับมองว่าผมเป็นตัวประหลาด ทุกคนรังเกียจผมเนื่องจากว่าผมมีพลังจิ้งจอกเก้าหางอยู่ในตัว ผมจึงทำตัวบ้าๆบอๆ เล่นซน และแกล้งคนอื่นไปทั่ว เพื่อมาปกปิดความเศร้าในใจของผม จริงๆแล้วผมก็แค่อยากเป็นที่ยอมรับในสังคมเท่านั้นเอง ผมจึงมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นโฮคาเงะที่เก่งที่สุดให้จนได้ ด้วยเหตุนี้เองผมจึงได้เข้าเรียนที่โรงเรียนนินจา เพื่อเรียนรู้เทคนิคและคาถาที่ใช้ในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการพรางตัว การเคลื่อนที่แบบนินจา การใช้อาวุธ รวมถึงคาถาแยกร่าง หลังจากจบการศึกษาระดับเกะนินแล้ว ผมก็ได้ศึกษาต่อในระดับจูนิน หรือนินจาระดับกลางทันที และนักเรียนทั้งหมดจะถูกแบ่งกลุ่มเป็นสิบกลุ่ม กลุ่มละสามคน ซึ่งแต่ละกลุ่มจะอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ที่เป็นระดับโจนิน หรือนินจาระดับสูง เพื่อนร่วมทีมของผมคือ ฮารุโนะ ซากุระ เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ผมแอบชอบ แต่เหมือนว่าซากุระเขาจะชอบอุจิวะซาสึเกะ เพื่อนร่วมทีมอีกคนนึง ซาสึเกะเป็นคนที่เรียนเก่งในทุกๆด้าน มีบุคลิกเงียบขรึม แถมยังหน้าตาดี ซาสึเกะจึงเป็นที่นิยมของผู้หญิงทุกคน และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ผมอยากจะเอาชนะซาสึเกะทั้งด้านความสามารถและด้านความรัก เพื่อที่จะได้หัวใจของซากุระมาครอบครอง ส่วนซาสึเกะเองก็คงไม่พอใจที่ได้มาอยู่ทีมเดียวกันกับผม คนห่วยๆอย่างผม เราทั้งสองคนจึงเป็นทั้งเพื่อนและคู่แข่งกัน แต่เหมือนซาสึเกะจะมีเป้าหมายที่อยากจะแก้แค้นใครบางคนอยู่ในใจ พวกเราทั้งสามคนอยู่ทีมที่เจ็ดมีอาจารย์ประจำกลุ่มคืออาจารย์คาคาชิ อีกฉายาหนึ่งก็คือนินจากอปปี้ เขาเป็นนินจาอัจฉริยะคะแนนสูงอันดับที่หนึ่ง ว่ากันว่าเขาสามารถสอบผ่านระดับจูนินได้ตั้งแต่ห้าขวบ ซึ่งเขาก็คือหนึ่งในลูกศิษย์ของคุณพ่อของผมนั่นเอง แต่การฝึกกับอาจารย์คาคาชิเป็นอะไรที่โหดมาก ที่ผ่านมาไม่เคยมีเด็กนักเรียนคนไหนที่ผ่านการคัดเลือกได้เลย พวกผมคอยฝึกซ้อมด้วยกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการแข่งกันวิ่งขึ้นต้นไม้ เรียนรู้วิธีการควบคุมจักระ โดยการเพ่งสมาธิไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยมีซาสึเกะเป็นคู่แข่งและคู่ซ้อมมาโดยตลอด ซาสึเกะพยายามทิ้งห่างจากผม แต่ผมก็พยายามและตามซาสึเกะได้อย่างติดๆ ซาสึเกะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก แต่ผมไม่ยอมแพ้หรอกนะ พวกเราทำภารกิจช่วยเหลือผู้คนทั้งในและนอกหมู่บ้าน และเข้าใจกันและกันมากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งพวกผมได้รับภารกิจคุ้มครองนักสร้างสะพานจากเมืองอื่น ซึ่งมันก็เป็นภารกิจที่ยากเกินกว่าความสามารถของเกะนินทั่วไป แต่พวกผมก็ทำมันได้สำเร็จ อาจารย์คาคาชิมั่นใจในความสามารถของพวกผม จึงได้ส่งรายชื่อของพวกเราเพื่อไปสอบเลื่อนขั้นเป็นระดับจูนิน และสอนให้พวกเรารู้ว่า
ในโลกของนินจา คนที่แหกกฎจะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกสวะ แต่ว่านะ คนที่ไม่เห็นความสำคัญของเพื่อนเนี่ยเลวยิ่งกว่าสวะเสียอีก
ระหว่างการสอบภาคปฏิบัติก็มีผู้ร้ายอย่างโอโรจิมารุแห่งหมู่บ้านโอโตะปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในสามนินจาในตำนาน บุกมาลอบทำร้ายซาสึเกะโดยการฝังอักขระสาปไว้ เพื่อหวังว่าจะได้ร่างกายของซาสึเกะมาใช้เป็นร่างของตัวเองในอนาคต และได้ฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่สามทิ้ง พวกผมจึงได้รับการช่วยเหลือจากจิรายะ อีกหนึ่งในสามนินจาในตำนาน แต่ผมอ่ะชอบเรียกเขาว่าเซียนลามกมากกว่า เซียนลามกจึงให้ผมออกเดินทางไปกับเขา เพื่อตามหาป้าซึนาเดะสามนินจาในตำนานคนสุดท้าย เพื่อมารับช่วงต่อเป็นโฮคาเงะรุ่นที่สี่ ระหว่างนั้นเซียนลามกได้สอนคาถาอัญเชิญและกระสุนวงจักรให้กับผม เพื่อเอาไว้ใช้ต่อสู้และป้องกันตัว ส่วนอาจารย์คาคาชิก็ได้สอนวิชาพันปักษาให้กับซาสึเกะเช่นกัน ในเวลาเดียวกันกลุ่มนินจาที่มีชื่อว่าแสงอุสาได้เดินทางมาที่หมู่บ้านโคโนฮะ หวังว่าจะมาชิงพลังจิ้งจอกเก้าหางจากในตัวผม เพื่อรวบรวมสัตว์หางให้ครบทั้งเก้าตัว ให้กลายเป็นสิบหาง ซึ่งนำทีมโดยอิทาจิ เขาเคยเป็นคนในหมู่บ้านโคโนฮะมาก่อน และที่สำคัญ เขาคือพี่ชายแท้ๆของซาสึเกะ เขาคือคนที่ซาสึเกะอยากล้างแค้นมาโดยตลอด เนื่องจากอิทาจิเป็นคนสังหารคนในตระกูลอุจิวะทั้งหมด รวมถึงคุณพ่อและคุณแม่ของตัวเขาเอง แต่ได้ไว้ชีวิตของซาสึเกะไว้ ทำให้ซาสึเกะต้องอยู่คนเดียวจากนั้นเป็นต้นมา ซึ่งสาเหตุที่อิทาจิต้องทำไปนั้นเป็นเพราะไม่อยากให้ความสามารถประจำตระกูลอย่างเนตรวงแหวนที่สามารถลอกเลียนแบบวิชาและความสามารถของศัตรูไปตกอยู่ที่ใคร เมื่อรู้ว่าผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน อิทาจิจึงรีบออกเดินทางตามหาผม เช่นเดียวกันกับซาสึเกะ เขาก็ไล่ตามอิทาจิติดๆ แต่ซาสึเกะก็พ่ายแพ้ให้กับพี่ชายเขาอยู่ดี หลังจากนั้นซาสึเกะที่ถูกอัคระสาปเข้าครอบงำ จิตใจของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขามีอารมณ์โกรธที่รุนแรง โมโหง่าย เขาค่อยๆแสดงพลังร้ายออกมา และเนื่องจากฝีมือการต่อสู้ของผม มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ยิ่งทำให้ซาสึเกะที่เพิ่งแพ้ให้กับพี่ชายของตนเอง ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนเขาคิดว่าเขาไม่ได้พัฒนาอะไรเลย พวกเราสองคนจึงได้ต่อสู้กันบนดาดฟ้า และซาสึเกะได้รับรู้พลังที่เพิ่มขึ้นของผม เราสองคนถูกอาจารย์คาคาชิจับแยกกัน และซาสึเกะก็เดินหนีออกไป โอโรจิมารุจึงยื่นข้อเสนอที่จะทำให้ซาสึเกะแข็งแกร่งขึ้น แต่มีข้อแม้ว่าซาสึเกะจะต้องเข้าร่วมกับหมู่บ้านโอโตะ ผมจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้แน่ๆ พวกผมในฐานะเพื่อนจะต้องพาตัวซาสึเกะกลับมาให้ได้ ซากุระที่ไม่อาจรั้งซาสึเกะไว้ได้ จึงมาขอร้องกับผม นารุโตะ นี่เป็นคำขอร้องเดียวในชีวิตของฉัน ช่วยพาซาสึเกะกลับมาด้วยนะ ฉันหยุดเขาไม่ได้ คนที่จะช่วยเขาได้ นารุโตะก็มีแต่นายเท่านั้นแหละ ซากุระจังเนี่ย ชอบซาสึเกะมากขนาดนั้นเลยนี่นะ ฉันจะพาซาสึเกะกลับมาให้ได้ สัญญาด้วยชีวิตเลย จากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางพร้อมกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ประกอบไปด้วยชิคามารุ คิบะ และเนจิ เพื่อตามตัวซาสึเกะกลับมา แย่ละสิ ศัตรูและลูกสมุนของโอโรจิมารุรอดักพวกเราเต็มไปหมด ถึงเวลาที่พวกเราต้องต่อสู้แล้วสินะ โอ้โห อยากจะบอกว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างใช้เวลานานในการทำนะคะ แต่ละขั้นตอนเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ
แล้วเราก็จะอยู่แบบไม่มีของ
พี่เนี่ยตัดแล้วตัดอีก แต่บางอย่างเนี่ยก็ต้องพูดไปนะคะ
ไปไหนกัน
ไม่งั้นคนไหนที่เขาไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนารูโตะมาก่อน เดี๋ยวเขาอาจจะไม่เข้าใจนะคะ มันเป็นการ์ตูนที่อยู่มานานมาก สมัยเหมือนกับดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะเนี่ยโอ้โห
ไปล่างอยู่
สามฮอตฮิตเลย แล้วตอนนี้เราก็มีปืน เอ เค ค่ะ แต่ถ้าอยากวิ่งแบบนารูโตะเนี่ยต้องมีปืนเวกเตอร์สองกระบอกนะ โอ้โห นี่ไง เจอพอดีเลยแม่
เหมือนแบบ มันจงใจ
ตามนั้นค่ะ เราได้วิ่งแบบนารูโตะแล้วอ๋อ
ปืนเวกเตอร์อยู่ที่ได้ปืนเวกเตอร์อีกแล้ว
เนจิ เขาคือลูกพี่ลูกน้องกับฮินาตะ เพื่อนร่วมชั้นของผมเอง พลังที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของตระกูลฮิวงะของเนจิก็คือ เนตรสีขาว ที่สามารถมองเห็นทุกอย่างอย่างทะลุปรุโปร่ง
โอ้ยอะ
มองเห็นการเคลื่อนที่จักระภายในร่างกายของศัตรู
โอ้ my god
ทำให้สามารถมองเห็นจุดอ่อนของศัตรูได้ ตระกูลฮิวงะเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้าน ส่วนตระกูลอุชิวะของซาสึเกะเป็นตระกูลที่มีความน่าเกรงขามและน่ากลัวมากที่สุด
อ้าวดาวแล้วด้วย
ถ้าหากความสามารถอย่างซาสึเกะได้ตกไปในมือของคนชั่ว จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะต่อกรได้ยากมาก เราจะต้องพาซาสึเกะกลับมาให้ได้ ไม่ใช่เพื่อซากุระเพียงคนเดียว แต่เพื่อความเป็นเพื่อนของเราตั้งหาก เฮ้ย เดี๋ยว มีตัวข้างหน้าเหรอเนี่ย อืม ตั้งไอวอลไป จะมาชาร์จเหรอ อ้าว อ้าว เพื่อนยิงดาวไปแล้ว แล้วยังไงเนี่ย โอ้โห เวกเตอร์ ยิงไปไม่ถึงนะครับเนี่ย มันเป็นปืนระยะกลางกับระยะใกล้เท่านั้นแหละ
ข้างหลังข้างหลัง
อืม เดี๋ยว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  เนจิของเราล้ม ตั้งไอวอลแปะดักไว้ก่อน ชุบก่อน ชุบก่อน ไม่ได้นะ เราต้องอยู่ให้ครบสี่คน เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอเค
ข้างหลัง
โชคดีที่ชิคามารุสกัดไว้ได้ โอ้โห โดนหัวแล้ว อย่างนี้ต้องเข้าชาร์จ อือหือ เรียบร้อย คือแบบปืนเวกเตอร์คือมันต้องวิ่งไปใกล้ๆอ่ะ แล้วดูดิใกล้ทีไรดาวทุกที โอ้โห เก่งมากเลยเนจิ ขอบคุณมากที่ช่วยชุบชีวิตเรานะเพื่อน
โอ้ my god
ขอปั๊มยาแล้วอะไรเนี่ย red zone เพิ่งเห็น
บอกว่าตาย ก็เลโซน
หนีสิแบบนี้รออะไร ของ
ไปแล้วกลัวเลสโซ
เฮ้ย อุ้ยลงข้างเลย ลงข้างเลยกัน
รอดรอด
โอ้ เป็น อยู่รอดครบทุกคนใช่ไหม
เป็นแก๊งนารูโตะที่แบบอนาถมาก
เป็นแก๊งที่รู้สึกแบบ หนีตายกันจ้าละวันเลยอะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 อืมชิ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยไม่มีไอวอ
กามารู ถอยลงมาได้ไหมเราไม่มีไอวอลโอเค
น้องตามมาได้ไหม
ดีนะคิบะอยู่ใกล้พอดีเลยอะ มีตัวเข้ามาชาร์จกับคิบะแล้ว
อุ๊บ
เสร็จฉันแหละ
อุ๊บ
ขอพี่ skill เถอะเนาะ
อุ๊บ
นารูโตะร้องไห้แล้วเนี่ย
อุ๊บ
ยังไม่ได้ skill เลยอะจนเหลือแปดคนสุดท้ายแล้วเนี่ย ขอ skill เถอะนะเพื่อน วิ่งวิ่ง เฮ้ย นั่นไง เพื่อนเราเปิดจุดแล้วแบบนี้ต้องตามไปสมทบ
เป็นไงนินจาขึ้นอยู่ในหัว
เอ้ย เดี๋ยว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 
อุ้ย สองเมตรอย่างเงี้ย
ตั้ง ice wall แปะไว้ก่อนจะได้ซ้ำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราขอไปเอาคิวตัวนี้บ้างแหละ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหได้แล้วคิวหนึ่งคิวหนึ่ง
เย้ได้คิวหนึ่ง
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวมีตัวจะมาชาร์จ
จะมาชาร์จพี่
ฮึฮึแก เสร็จละ เอ้า โอ้โห วืดเห็นเห็น
โคตรเยอะอ้าว
เอ้า เดี๋ยว โอ้โห เพื่อนร่วมทีมของเรานี่เก่งจริงๆ
ชุบฉันด้วย
คิดถูกแล้วที่เอามาด้วย โอ้โห ดูแต่ละคนสิ จากการต่อสู้ครั้งที่แล้วเนี่ยทำให้เราทราบว่ามันมีศัตรูล้อมดักหน้าดักทางเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยเลยเสียสละให้ผมเป็นคนมาตามหาซาสึเกะเพียงแค่คนเดียว แล้วพวกเขาจะจัดการกับศัตรูที่เหลือเอง ว้าว สุดยอดไปเลยนะ แล้วเมื่อกี้มีโดนสอดแนมด้วยอะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เขายิงตรงนู้นไม่เกี่ยวกับเรา เดี๋ยวขออ้อมไปก่อนนะ เมื่อกี้เห็นมีจุดขึ้นแถวๆนี้ อือหือนี่ไง นี่ไง โอ้โห ตั้งไอวอลลอยด้วย เทปะล่ะ เรียกพี่ทำไม เรียกพี่ทำไม เอาเจ็บไปดิ เจ็บไปดิ โดนรีด รีดเลือด รีดเลือด เออ โอเค ขอตั้งไอวอล ดูดของหน่อยละ อีอีโอ้โห ไอวอล อิ่มๆเลยอะ ช่วงนี้เก็บให้หมด เอาล่ะ ตามหาคนต่อกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กระโดดมา เรียนนินจาจากสำนักไหนเนี่ย เอาเอาโดนพิษ โดนพิษอ่าเจ็บ เจ็บใช่ไหม เจอระเบิดสูตรเข้าไป เอา เอา ซึ่งเนื้อเรื่องนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างยาวมากๆ พี่มินจะต้องใช้เวลาศึกษานานกว่าเนื้อเรื่องอื่นๆ รวมถึงยังต้องปรึกษาแฟนของพี่มิน ให้เขาได้เล่าเรื่องราวและความสัมพันธ์ของตัวละคร ที่อยากจะบอกว่าพันกันยุ่งเหยิงสุดๆ แต่ก็นะ ในที่สุดพี่ก็ได้ทำภารกิจที่น้องๆได้เรียกร้องกันมาอย่างยาวนานสักที หวังว่าจะไม่โกรธกันนะคะ ถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด เพราะเนื้อเรื่องมันเยอะจริงๆ เข้าหัวเฉยอย่างเงี้ยแหละลูกศิษย์ของอาจารย์คาคาชิอะนะ แล้วเมื่อกี้จะพูดถึงไหนอะคือเอาจริงๆแล้วอะพี่อะไม่เคยดูเรื่องนารูโตะมาก่อนนะคะคือเคยรู้จักแบบชื่อตัวละครรู้แบบพอคร่าวๆว่าใครคู่กับใครนะคะแต่ว่าไม่เคยศึกษาข้อมูลหรือว่าดูมาก่อนเลยจริงๆแล้วก็เหมือนมีคนมาเล่นอบังกับพี่อุ้ยอุ้ย โดนโดนหัวแบบนี้ต้องรีบเข้าไปชาร์จ เอ้าหนีไปอีกหนีไปหลังหินนะอืมตั้งไอวออีก นึกว่าแกจะไม่มีไอวอซะอีกนะเนี่ย เอาละ ถึงเวลาแล้วอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอวอเราเยอะก็จริงอะแต่แบบนี้คือมันเปลืองรู้ไหม โอ้ยขอวิ่งเข้าวงก่อนแล้วกันอืมนี่ ไหนไหนจะออกมาไหมแกอยู่นอกวงแล้วทีนี้ละเสร็จฉัน เอาให้ตายเอาให้ตายอือหือตายวงมาแล้วอีกนิดเดียวเองโหแต่เราก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่ทันได้สังเกตขอพันยาแป๊บหนึ่ง ฮันโนมีคนตีกันข้างนอก แจมหน่อยอุ้ยโดนหัวด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนารูโตะเนี่ย เอาล่ะเหลือคนสุดท้ายแล้วเรามาปิดจ็อบภารกิจนี้กันเถอะ อืมเดี๋ยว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 หลบไปได้อีกนิดเดียวเอง อยู่ไหนแกอืมอยู่นี่อ่ะ เจอระเบิดหน่อยเอ้ยเดี๋ยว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 มันก็คิดเหมือนกันโอ้ดีนะหลบทัน ฉันจะไม่ยอมตายในที่นี้ฉันจะไม่ยอมอัดใหม่ รู้ไหมเนี่ยภารกิจนี้ใช้ไปร้อยกิกแล้วเอ้า เอ้า โอ้ไม่เท่เลยอะไม่เจอช็อตชาร์จล่ะ โอ้ช่างมันเถอะ อ๋อจอ หลังจากที่ผมและพวกพ้องได้ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาแต่ละคนก็ช่วยถ่วงเวลาของศัตรูและส่งให้ผมได้ออกมาตามหาซาสึเกะเพียงคนเดียวในที่สุดผมก็ได้เจอตัวซาสึเกะที่หุบเขาสิ้นสุด ผมเกลี้ยกล่อมซาสึเกะอยู่นานแต่เหมือนมันจะสายเกินไปแล้วซาสึเกะถูกอัคราสาปเข้าครอบงำจนไม่เหลือความเป็นตัวเองเขาไม่ยอมกลับหมู่บ้านพวกเราจึงเกิดการต่อสู้กัน พลังของซาสึเกะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเรียกได้ว่าตอนนี้ใครมีพลังหรือวิชาอะไรก็เอาออกมาใช้กันอย่างเต็มที่ คาถาแยกเงาหันร่าง
ลูกบอลเพลิงยักษ์
และจบด้วย กระสุนวงจักร
ขันปักษา
แต่ซาสึเกะในตอนนี้ที่สามารถเบิกเนตรวงแหวนได้อย่างสมบูรณ์ ได้เอาชนะผมลงได้ ซาสึเกะเลือกที่จะไม่เป็นนินจาที่หมู่บ้านโคโนฮะอีกต่อไป อาจารย์คาคาชิมารับตัวผมกลับ ผมจะต้องฝึกฝนตัวเองให้เก่งกว่านี้ ให้เก่งมากกว่าซาสึเกะ ต้องเก่งมากกว่าใครทั้งหมด ผมออกเดินทางเพื่อฝึกวิชากับเซียนลามกอีกครั้ง และหวังว่าสักวันหนึ่ง ผมจะต้องนำตัวซาสึเกะกลับมาให้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่